มีเดินเข้าไปตามบาร์ถึงข้างในถึงตามห้องน้ำอะไรข้างบาร์ข้างในอีกอะครับผมก็เลยงงว่า มันสมควรหรือเปล่าเห็นบ่อยมากเลยครับผม มันแบบบางทีมันแบบ มันดูไม่ดีอะครับบางทีลูกค้าฝรั่งยืนอยู่บางทีเดินเข้าไปหาเขาบางทีเปิดบาตรรอเขาก็มีผมจะไปใส่บาตรบางทีแบบ เขาบอกเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมโยม อะไรผมก็งงว่าตกลงว่าใช่พระจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับ
เออ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเขาควรจะศักดิ์สิทธิ์แต่กลับกลายเป็นว่าดูมาดูไปไม่ค่อยจะศักดิ์สิทธิ์สักเท่าไหร่ชลบุรีชาวบ้านร้องยี้เลยร้องยี้คือไปเจอหลวงพี่เนี่ยแกชอบสิงแถวแถว
อืม
Walking Street
หือ
Walking Street
เดี๋ยวแต่เขาเป็นหลวงพี่
พระ ไปอยู่แถวแถว Walking Street
เอ อ
แล้วมันเหมือน กรีดหัวใจชาวพุทธเพราะหลังจากที่
ครับ
Walking Street ตอนเช้านะไม่ใช่กลางคืนนะตอนเช้าแต่ขณะที่เช้าบางผับบางบาร์บางไอเนี่ยเขาก็ยังเปิดอยู่แกก็ไปเดินธุดงค์เดินบิณฑบาตกลายเป็นว่าไปกดดันพอกดดันก็จะมีญาติโยมเนี่ยมาใส่บาตรแต่แกเปิดฝาบาตรแต่ไม่รับภัตตาหาร
อืม อ๋อ ครับ อ้าว
รับแต่ปัจจัยล้วนๆชาวบ้านไม่สบายใจ
มีเดินเข้าไปตามบาร์ถึงข้างในถึงตามห้องน้ำอะไรข้างบาร์ข้างในอีกอะครับผมก็เลยงงว่า มันสมควรหรือเปล่าเห็นบ่อยมากเลยครับผม มันแบบบางทีมันแบบ มันดูไม่ดีอะครับบางทีลูกค้าฝรั่งยืนอยู่บางทีเดินเข้าไปหาเขาบางทีเปิดบาตรรอเขาก็มีผมจะไปใส่บาตรบางทีแบบ เขาบอกเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมโยม อะไรผมก็งงว่าตกลงว่าใช่พระจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับ
ชาวบ้านร้านตลาดแถวนี้เขามีแต่
ใช่ครับผมแต่
อืม
ความไม่สบายใจเพราะเหตุการณ์จริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเช้ามืด
ครับ
คือเช้ามืดก็ถูกแล้วถ้าหากเป็นพระเดินบิณฑบาตเช้ามืดก็เป็นเรื่องไม่ผิดแต่ประการใดแต่กลับกลายเป็นว่าไอ้นี่คือ
อืม
walking street ไงพอเป็น walking street ผับบาร์บางที่บางครั้งบางคราเขายังไม่ปิดเลย
เออ
มันเปิดยันเช้าพอเปิดยันเช้ารับรองได้เลยว่าย่านนี้ไม่มีใครทำถุงอาหารมาขายให้กับญาติโยมซื้อไปใส่บาตร
นั่นน่ะสิ
ดังนั้นหลวงพี่แกก็มาเหมือนผีสิงมายืนสิงสถิตอยู่เนี่ยไฟแวบๆๆๆเนี่ยสิงสถิตเนี่ยสาวบาเบียก็มองด้วยตาเพลียๆละอาใจแต่ฝรั่งมังค่าเขาก็ไม่รู้ไง
อืม เออ เขาใส่เหรอ
เขาก็ใส่จะเอาอะไรพอเปิดบาตร
เอา
สะบัดมือให้ดูไอ้นั่นก็ควักเงินบาทให้เงิน10
อืม
บาท20 บาทให้เหตุการณ์นี้ก็เลยเกิดความไม่สบายใจและชัดขนาดไหน Walking Street
โอ้โฮ
พัทยาใต้ชาวบ้านขอได้ไหมตรวจสอบหน่อย
เออ
ว่าพระที่ว่านี้เห็นป่ะไม่มีใครถือถุงอาหารเลยพระทหารเนี่ยไม่มีเพราะญาตินี้เขาไม่ได้ขายใส่บาตรไงเขายังไม่ทันเก็บร้านตอนกลางคืนเลยจะมีใครมาทำร้านอาหารขายตอนเช้าเหตุการณ์นี้ก็เลยเกิดความไม่สบายใจหนึ่งพระจริงไหมสองมันคือความไม่เหมาะสม
อืม ครับ อืม ใช่ เออ
เป็นพระคือต้องรับภัตตาหารแล้วดำรงพุทธศาสนาต่อไปไม่ได้จะเอาตรงเอาตังเลยไม่แน่ใจว่าเป็นพระปลอมหรือเปล่า
ครับ เออมีความเป็นไปได้ ว่าจะไม่ใช่พระจริงเพราะคนที่บวชเป็นพระน่ะ
ใช่ไหม
มันจะคิดไม่ได้เลยเหรอว่าที่ไหนที่ควรจะเดินเข้าไปหรือที่ไหนที่จะไม่ควรเดิน
ท่านต้องมี วัดปฏิบัติงดงาม
และที่สำคัญคือถ้าออกมาตอนเช้าเนี่ยเวลาพระมารับบาตรแปลว่าท่านมารับการถวายภัตตาหารไม่ได้มาหาเงินไม่ได้มาชวนทอดพระป่าทอดกฐินแต่อันนี้คือรับแต่เงินเท่านั้นเพราะนั้นสันนิษฐานไว้เลยว่าไม่น่าจะใช่พระจริงหรือต่อให้เป็นพระจริงก็เตรียมตัวสึกเถอะ
ใช่ ถูกต้องฮะ แปลกมากนะ ดำเนินการได้ด้วย
ใช่